โอ้
มันผูก มันผูกจอมไม่หันเท่าไหร่ เอาไปละ
เมื่อวานปลาดุกไปเท่าไหร่วะ สิบหกโล
เอาลูกเป็นพันตัวได้หน่อย
จ้า
ลูกเป็นพันตัว มันนี่แหละมันเลือกพร้อมจ้านี่ ได้แล้วแม่เนาะเพียรเนาะ จักโลลงไป
อีกแล้ว
เห็นปะ
ได้ไหมวะป้า
เบอร์
เบย คือละมุนแถวนี้คือบ่ ลุ้นลุ้น ว้าว นั่น
ปลาดุกหนึ่งตัว ดูที่มันตาดีหรือเปล่า
ป้า ป้าเอามาดู
เนี่ยเดี๋ยวใช้เสียไม่ได้ถัง
ได้จักตัวเพียด โอเคตัวเบ้อเร่อเลย
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ไม่ธรรมดา ได้ได้ นี่จ้ะ ปลาทับทิมโอ้ยปลาทับทิมคือร้อยเนาะบัดนี้ ปลาทับทิมก็ปลา เอ่อปลาหมอเอ้ยปลาเข็ง แล้วก็ปลานิ่น ปลาปลานี่คืออันนี้ว่าเจมันคือหงายท้องจริงๆว่าแต่มันกันอันนี้อยู่อันนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วล่ะ ว้าว
ไป
บ่เป็นหยัง